พระมหาธาตุแก่นนคร วัดพระธาตุเก้าชั้น หรือวัดหนองแวง ที่ตั้งอยู่ภายในวัดหนองแวง ริมบึงแก่นนคร โดยเป็นวัดเก่าแก่ดั้งเดิมของเมืองขอนแก่น มีอายุมากกว่า สองร้อย ปี ก่อนที่จะมีการบูรณะขึ้นมาใหม่ในชื่อพระมหาธาตุแก่นนคร ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยสร้างขึ้นเนื่องในวโรกาสที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี โดยภายในวัดและภายนอกของวัดนั้น มีความสวยงามที่ไม่ว่าใครที่เข้ามาต่างก็ประทับใจในความสวยงามของวัดขอนแก่นแห่งนี้ จนกลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งขอนแก่นที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศ ชั้นที่หนึ่ง มีลักษณะเป็นหอประชุม มีพระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานอยู่บนบุษบก และพระประธานสามองค์อยู่ตรงกลาง ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า ส่วนอุรังคธาตุ หรือเรียกว่าส่วนอก และพระธาตุของพระสาวกประมาณ หนึ่งร้อย องค์ พร้อมยังมีที่ถวายสังฆทาน ที่ทำบุญ ที่ไหว้พระ และที่ยกช้างพร้อมกับเสี่ยงเซียมซีค่ะ ชั้นที่สอง เป็นพิพิธภัณฑ์ของชาวอีสาน โดยเก็บรวบรวมข้าวของเครื่องใช้ในอดีตที่ค่อนข้างหาดูได้ยากในปัจจุบัน พร้อมทั้งมีการวาดลวดลายบนผนังที่เกี่ยวข้องกับข้อห้ามของคนอีสานเรียกว่า คะลำ ชั้นที่สาม เป็นหอปริยัติ บานประตูหน้าต่างเขียนลวดลายเบญจรงค์และภาพแกะสลักนิทานเรื่อง นางผมหอม และในชั้นที่สามได้รวบรวมตาลปัตร พัดยศ และเครื่องอัฐบริขารของพระภิกษุสงฆ์ที่มีชื่อเสียงในจังหวัดขอนแก่น ชั้นที่สี่ เป็นหอปฏิบัติธรรม มีพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมของเก่า บานประตูหน้าต่างภาพพระประจำวันเกิด เทพประจำทิศ ชั้นที่ห้า เป็นหอพิพิธภัณฑ์ มีบริขารของหลวงปู่พระครูปลัดบุษบา สุมโน อดีตเจ้าอาวาสวัด บานประตูหน้าต่าง แกะสลักด้วยภาพพุทธชาดก ชั้นที่หก เป็นหอพระอุปัชฌาจารย์ บานประตูหน้าต่างแกะสลักนิทานชาดกเรื่องเวสสันดร แกะสลักภาพหนึ่งมิติ ชั้นที่เจ็ด บานประตูหน้าต่างแกะสลักนิทานเรื่องพระเตมีย์ใบ้ ที่เป็นทศชาติชาดก พระเจ้าสิบชาติ แกะสลักเป็นภาพหนึ่งมิติเช่นกัน ชั้นที่แปด เป็นหอพระธรรม รวบรวมพระธรรมคัมภีร์สำคัญทางพระพุทธศาสนา มีพระไตรปิฎก ชั้นที่เก้า เป็นหอพระพุทธ เป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า ตรงกลางมีบุษบก บานประตูหน้าต่างแกะสลักเป็นภาพสามมิติ รูปพระพรหมสิบหกชั้น และเป็นจุดไฮไลท์ที่ใครต่อใครมาถึงวัดพระธาตุหนองแวง จะต้องขึ้นให้ถึงชั้นนี้ เพราะชั้นที่เก้าสามารถชมวิวทิวทัศน์ของเมืองขอนแก่นได้รอบวัดทั้งสี่ด้านค่ะ ศักยภาพแหล่งท่องเที่ยว อยู่ที่ความงดงามของสถาปัตยกรรมแบบอีสานที่โดดเด่นของพระมหาธาตุแก่นนคร ที่มีถึง เก้า ชั้น มีห้องจัดแสดง และพระพุทธรูปอันงดงาม ศักยภาพในการเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและศาสนา ที่มีผู้คนมาทำบุญไม่ขาดสาย และศักยภาพด้านการชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม โดยเฉพาะเมื่อขึ้นไปบนยอดเจดีย์จะสามารถมองเห็นวิวบึงแก่นนครและตัวเมืองขอนแก่นได้ แนวทางการพัฒนา ด้านวัตถุและสิ่งแวดล้อม เช่น การปรับปรุงลานกว้าง ต้นไม้ และทางเดิน การจัดการการจราจร การจัดการระบบไฟฟ้า การจัดการสุขาภิบาล ด้านศาสนกิจและกิจกรรม เช่น จัดกิจกรรมบรรยายธรรมในวันสำคัญต่างๆ เพื่อส่งเสริมความรู้ทางศาสนา การบูรณาการกับชุมชน เช่น การมีส่วนร่วม เปิดโอกาสให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาวัด อย่างเช่น การทำประโยชน์ ใช้พื้นที่วัดในการจัดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนมากขึ้น